ครับ สวัสดีครับ ร้านแสงเจริญนะครับ วันนี้จะมารีวิวตะกร้านะฮะ เป็นตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับผม อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นตะกร้าเหล็กชุบนะฮะ ตัวนี้จะเป็นชุบดำนะฮะ อย่างหนาเลยฮะ นี่ครับ เหล็กนี่หนามากนะฮะ อย่างหนาเลยฮะ สวยๆครับ ชุบดำฮะ ตัวนี้ใส่ตระกูลเวฟได้หมดเลยนะฮะ เวฟร้อย เวฟร้อยยี่ห้า เวฟร้อยสิบไอนะฮะ ได้หมดฮะ ยกเว้นรุ่นเดียวฮะ เวฟร้อยยี่ห้าไอครับ ใส่ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ นี่สวยฮะ อย่างใหญ่เลยฮะ หนาๆเลยฮะ ครับ สวยมากครับ นี่นะครับ สวยมากครับ ครับ ไซส์นี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะฮะ ไซส์นี้นะฮะ มีแถมบูทให้นะฮะ สามตัวครับ บูทเหล็กสามตัวนะครับ ก็มีน็อตให้อีกสามตัวครับ ครับผม น็อตอีกสามตัวฮะ เอาไปใส่ได้เลยฮะ น็อตให้อีกสามตัวฮะ เอาใส่ได้เลยฮะ ไม่ต้องแปลงนะฮะ ไม่ต้องแปลงเลยฮะ ตรงรุ่นเลยฮะ ใส่ได้นะฮะ ตระกูลเวฟนะฮะ ยกเว้นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะฮะ รุ่นเดียวฮะที่ใส่ไม่ได้ ตรงนั้นใส่ได้หมดฮะ เวฟร้อย เวฟร้อยสิบ เวฟร้อยยี่สิบห้า เวฟร้อยสิบไอ ใส่ได้หมดฮะ ยกเว้นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ตรงรุ่นฮะ ไม่ต้องแปลงเลยฮะ โอเค สนใจติดต่อได้นะครับ ร้าน ร้านแสงเจริญนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สอง สาม ห้า สี่ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ